สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ โอ้โห ดอกมะม่วงนะคะ พวงใหญ่ๆ เพราะว่าได้น้ำ ว้าว อะไรอยู่ในดอกมะม่วง ตัวอะไรเนี่ย แม่ดาจะมาเปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำใส่โคนต้นของมันนะคะ โอ้ กำลังออกดอกสวยสดงดงาม ต้นนี้ก็ดกๆ นะคะ เดี๋ยวไปเอาสายยางมาก่อนนะ จะเปิดน้ำใส่โคนต้นมันไว้เนาะ วันนี้ลมหนาวนะคะ แดดทั้งแดดอุ่นๆ นะคะ ก็จะเปิดน้ำใส่ไว้ เปิดน้ำใส่ไว้นะคะ ให้เต็มเนาะ ใส่น้ำเต็มแล้วเราก็ย้ายไปนะคะ ย้ายมาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็โอ้โห กำลังออกดอกดกมาก ใส่ไว้แบบนี้แหละค่ะ อีกหน่อยนะคะ กระบกต้นนี้ก็จะออกลูก ต้นมันจะใหญ่มากนะ ต้นกระบกนะ ร่มรื่นมากเลย เดี๋ยวใส่ต้นนี้เสร็จ ก็ใส่ต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ไปต้นประดู่สองต้น แล้วก็ต้นมะม่วงทางด้านหน้านะคะ ทางด้านหน้านะ ไม่ได้รดน้ำสักที ก็เลยไม่ออกดอก ต้นประดู่ก็ใบร่วงหมดแล้วเนาะ ก็ต้องใส่น้ำเหมือนกันค่ะ รากมันยังไม่แข็งแรง เต็มแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ต้นนู้นนะคะ ใส่ไว้แบบนี้แหละค่ะ วันละครั้ง วันละหนนะ ใส่ไว้แบบนี้ ทุกวันนะคะ วันละครั้ง เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วเราก็จะเอาไปใส่ต้นนู้น ใส่นู่นละค่ะ ใส่ไว้ มาใส่ต้นนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองดึงไปใส่ต้นมะม่วงทางด้านหน้านะคะ ว่าจะถึงหรือเปล่านะคะ น่าจะถึงเนาะ โคนนี้ก็เต็มแล้วนะคะ เราก็ไปทางด้านหน้านะคะ ให้มันค่อยๆซึมเนาะ เพราะว่ามันซึมช้ามาก ดินมันแข็ง ใส่โคนต้นดู่นะคะ ต้นดู่ที่ล้อมมาเนาะ ใบร่วงหมดเพราะมันจะเปลี่ยนใบใหม่ แต่ถ้าแล้งถ้าเราไม่ให้น้ำ กลัวมันไม่รอด เพราะว่ารากมันยังไม่แข็งแรง ต้นมะม่วงต้นนี้ยังไม่ออกดอกเลย คงจะเอามาปลูกพร้อมกันแหละเนาะ แต่ว่ามันอยู่ไกลคน มันก็เลยไม่ออกลูก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดอกไม้ก็งามงามเนาะ แต่ถ้าดูตอนเช้าจะสวยกว่านี้นะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ